สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาทำตัวหนังสือที่เหมือนกับตัวอย่างหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นเหมือนไล่กราเดียนนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า brush นะครับผม หรือ อาจะใช้ pen tool ก็ได้ครับ จากนั้นก็จะใช้การ ใช้ blend tool ครับผม นะครับ ซึ่งข้างบนนี้นะครับผมผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราสร้าง สี่เหลี่ยมลูกวงกลมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่หรือจะมากจะน้อย ขนาดแตกต่างกันก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ blend นะครับผมเพื่อให้สีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมัน เกลี่ยหากันนะครับ จากนั้นเราก็ สร้างรูปทรงขึ้นมาครับผมเมื่อสร้างรูปทรงเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ ใช้คำสั่ง blend tool นะครับ ในการสั่งให้เส้นเนี่ยนะครับ ให้สีนะครับมันไล่ลงไปในเส้น มาเริ่มกันเลยเดียวกันนะครับ ผมจะทำตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะครับ เป็นสามสีแล้วกันนะครับ เป็นสีหนึ่ง สอง สามนะครับ สีที่ใช้ต้องไม่ใช่สีกราเดียนนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ผมเอาเป็นสีแดงนะครับ สีแดง สี สี สีส้มนะครับ แล้วก็ สีเขียวแล้วกันนะครับ อันนี้ผมวางให้มันห่างกันหน่อยแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับผมทำการ Copy ทั้งหมดลงมานะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Blend Tool ในการติ๊กครั้งที่หนึ่ง ติ๊กครั้งที่สอง ติ๊กครั้งที่สามนะครับ สีมันก็จะไล่หากัน นะครับ จากนั้นนะครับผมลองใช้ brush นะครับ สร้างขึ้นมา ผมเมื่อกี้ผมใช้คำว่า high นะครับ ผมใช้เป็นเครื่องหมาย infinity ละกัน อย่างนี้ละกันนะครับ ผมใช้ง่ายๆ คราวนี้นะครับ ผมก็ลากลงมา copy มานะครับ อันนี้ผม copy มาเหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกทั้งสองอันนะครับ blend นะครับแล้วก็ replace as pie นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ก็ไม่ยากมากนะครับ มันก็เอาไว้ประยุกต์นะครับ สมมติว่าเราจะทำเป็นหนังสือ ที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นคำว่า ผมใช้ brush นะครับ อย่างเช่นคำว่าอะไรดีล่ะครับผม อย่างนี้นะครับ โอคำว่าโอเคนะครับ คราวนี้เราทำการก๊อปนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปก็ก๊อปให้มันเล็กลง แล้วก็ผมขออนุญาต ถ้าเราอยากได้สีเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำทำเพิ่มอีกอันนึง อันนี้นะครับ ผมก๊อปมาก่อน แล้วก็ ก็อีกอันสีหนึ่งเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ คราวนี้ผมก็ ย่อมันลงมาหน่อย ตึงตึงตึง ตึงนะครับ ติ๊ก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 เสร็จแล้วก็ อ่ะก๊อปมา จากนั้นนะครับผมก๊อปตัวนี้ นะครับ กด alternate นะครับในการก๊อป ลงมา เดี๋ยวแล้วผมก็เลือกสองอันเลยครับ blend แล้วก็ replace as spline คลิกครับ โอเคหนึ่งตัวละ ครับ blend replace as spline นะครับ ก๊อปมา blend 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 แล้วก็ replace as spline นะครับ แล้วก็ตัวนี้อันสุดท้าย ลืมก๊อปมาก๊อปมาเสร็จ blend แล้วก็ replace as spline นะครับ ก็จะ ไม่ยากมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะ เปลี่ยนก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความ ชอบนะครับ โอเคนี่นะครับก็เป็นการ แบบง่ายๆเร็วๆนะครับ ก็ในการทำนี้ผมลองใส่ พื้นหลังนะครับให้ นะครับลองไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับถ้าอยากจะให้มันเด่นนะครับ ต้องหาสีเข้มๆให้มันนะครับ ผมทำการใส่ อันนี้ไปหน่อยใส่เส้นสีขาวๆ โอเคนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาไว้ใช้งานนะครับ เวลาที่ เราอยากจะเอาไปทำสินค้าหรือว่าแบนเนอร์โลโก้อะไรเงี้ยครับ มันจะได้ ดูดีขึ้นมานะครับผมประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการทำตัวหนังสือลักษณะของ Blend Tool นะครับ หรือว่า ลักษณะของการทำตัวหนังสือแบบไล่สีนะครับผม สวัสดีครับ